แฟนๆช็อกนักแสดงตลกชื่อดังเกาหลีใต้ถูกพ่อแท้ๆทำร้ายร่างกาย นักแสดงตลกพัคซูฮงต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลด่วนหลังถูกพ่อแท้ๆทำร้ายร่างกาย ในวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาตัวแทนทางกฎหมายของพัคซูฮงและทนายกล่าวว่าพัคซูฮงถูกทำร้ายและข่มขู่จากพ่อแท้ๆของเขาขณะที่ถูกอัยการสอบสวนและถูกนำตัวไปห้องฉุกเฉินพัคซูฮงจะเข้ารับการสอบข้อกล่าวหาในวันที่ สี่ ตุลาคมเวลา สิบ นาฬิกา ในขณะที่พี่ชายของเขาถูกจับเมื่อต้นเดือนกันยายนข้อหายักยอกเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านวอนจากพัคซูฮงและเขาถูกสอบสวนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและตามคำกล่าวของแหล่งข่าวพ่อของพัคซูฮงทำร้ายลูกชายของเขาหลายครั้งทั้งเตะและข่มขู่ด้วยวาจาพัคซูฮงถูกนำตัวส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลใกล้เคียงหลังจากเป็นลมเนื่องจากความเครียดและช็อกอย่างไรก็ตามอาการของเขาอยู่ในระดับที่ไม่รุนแรง